ครับ นี่คือนกอะไร นั่นน่ะขึ้นยืนจอก ตัวบ่ใหญ่เด้ครับ ตัวน้อยๆนกเป็ดพีน้ำเหรอ ตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยๆเองเนี่ยนะ มากันสองตัวเนาะครับเนาะลูกนกเป็ดผมเองเลย เพิ่นมุดน้ำเก่งคือหยังนี่ ปูน้อยตัวหนึ่งนำหลัง ตัวหนึ่งมาก่อนแหละมาไกลจังหวัดต่อหน้าผมละตัวไม่ใหญ่ นกเป็ดหรือลูกลูกนกตูมท่านผู้ชม ลูกนกตูมเหรอ น่ะ มุดอีกมุดอีก <laughs> เออ นี่นี่ไป นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนู่นนะครับเดี๋ยวปิดกล้องไปหา บ่โดนบ่ท่าน เจอปลาโดจิบแล้วเจอปลาโดจิบแล้วนู่นนู่นนู่นจิบอยู่ไกลๆนู่น ก็เห็นแวบๆเนาะเห็น แวบๆไม่รู้ว่าปลาโดจริงบ่ มันจะย้อนแสงยังไงไม่เห็นบ่คักปานใด แต่มันมาทางพี่ละ บ่น่าจะปอกถึงโลนะเบิ่งจิบ โอ้ยมันก็จิบดูเด้อล่ะท่านผู้ชมเฮ้ย จิบอีกแล้วเฮ้ย มันแม่นบ่ล่ะ มันปอกแบบใดวะ ตัวเดียวตัวเก่าตัวเก่าแต่ว่าจิบอีกแล้ว จิบอยู่หันเด้อนะ ข้างจอกนะ ก่อนมันจะเจ้าจิบผมก็เห็นแวบๆอยู่นะเห็นตัวมันอยู่ จิบแล้ว นั่น บ่ถึงซ้ำ โอ้ยบ่ถึงซ้ำท่านผู้ชมเอ้ย อะไรวะ โอ้โหไม่ถึง